สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso ครับในช่อง YouTube นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ วันนี้วันจันทร์ที่ 21 กรกฎาคมนะครับ ข่าวสารที่นำมาอัปเดตเนี่ย แน่นอนไอ้เรื่องของอูโก้ เอกิติเก้หลายท่านทราบแล้วนะครับว่าตัวเขา here we go หรือว่าบรรลุข้อตกลงที่ลิเวอร์พูลเนี่ยยื่นข้อเสนอให้กับแฟรงก์เฟิร์ตเรียบร้อยแล้วนะครับ ค่าตัวเนี่ยแบ่งเป็น 2 ก้อนนะครับ ก้อนแรก 67 ล้านปอนด์บวกอีก 15 ล้านปอนด์คือ add-on นะครับ รวมแล้วก็คือ 82 ล้านปอนด์โดยประมาณนะครับ แต่ถ้าตีเป็นยูโรเนี่ยก็คือ 78 บวก 17 ล้านยูโร รวมเป็น 95 ล้านยูโร ถ้าเป็นไปตามนี้เนี่ยเท่ากับว่าลิเวอร์พูล ซื้อได้ต่ำกว่าที่ไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตตั้งไว้นะครับ ตอนแรกข่าวออกมาแฟรงก์เฟิร์ตตั้งไว้ที่ 100 ล้านยูโรหรือประมาณ 86.5 ล้านปอนด์นะครับ โอเคละราคาจะเท่าไหร่ก็ตามนั้น แต่ในคลิปนี้มาวิเคราะห์กันดีกว่าครับว่าหลังจากเราได้ตัวเอกิติเก้แล้วนะครับ รายชื่อของลิเวอร์พูลนักเตะที่มีอยู่ตอนนี้ต้องทำอย่างไรครับ และการเข้ามาของเอกิติเก้เนี่ยทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะต้องขายนักเตะออกไป อย่างน้อยเนี่ย6รายนะครับ เดี๋ยวมาฟังกันว่าเรื่องราวมันเป็นอย่างไรนะครับ ว่าทำไมลิเวอร์พูลต้องขาย 6 รายเป็นอย่างน้อยนะครับ แล้วณตอนนี้ผู้เล่น homegrown ของลิเวอร์พูลเป็นอย่างไรในยูฟ่าลิส A ลิส B เป็นอย่างไรคลิปนี้จะมาอธิบายให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน และตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลก็คงจะต้องเดินหน้าหาทางระบายปล่อยตัวผู้เล่นไปบ้างนะครับเพราะตอนนี้เนี่ย เราซื้อมาเพียบเลยครับ ตอนนี้ลิเวอร์พูลเนี่ยซื้อมาถ้ารวมเอกิติเก้ด้วยนะครับก็จะมีมิลอสเคอร์เคสนะครับมีเจเรมี่ฟริมปงครับจอร์จี้มาบราชูลี่เฟรดดี้วูดแมนแล้วก็อาร์มินเพกซี่นะครับแล้วก็รวมถึงเอกิติเก้เนี่ยรวมเป็น6รายแล้วนะครับค่าตัวทั้งหมดก่อนเอติเก้มาก็คือ 216 ล้านปอนด์ถ้ารวมเอกิติเก้เข้าไปอีกก็คือราวๆ82 ล้านปอนด์เท่ากับว่าค่าใช้จ่ายของลิเวอร์พูลนะตอนนี้ เหยียบ300 ล้านปอนด์ตีเป็นตัวเลขก็คือ 298 ถ้าจะปัดไปก็คือ 300 ล้านปอนด์นั่นครับนี่คือการซื้อขายครั้งประวัติศาสตร์ในตลาดนักเตะของลิเวอร์พูลเลยนะครับ แต่ทีนี้แน่นอนทุกท่านทราบดีอยู่แล้วครับว่าลิเวอร์พูลไม่น่าจะหยุดเพียงแค่นี้ครับเพราะว่าไม่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยกองหลังต้องเสริมครับเพราะตอนนี้มีแค่ 3 คนนั่นก็คือฟันไดโจโกเมสแล้วก็อิบราฮิมาโกนาเต้หรือในเรื่องของแนวรุก อาจจะมีเพิ่มเข้ามาอีกนะครับเพราะอาจจะมองว่าเอกิติเก้มาทดแทนการจากไปของดิโอโกโชตาแล้วทีนี้ถ้าหากขายดาวินนูนเยสอีกลุยส์ ดิอาซอีก มันก็ต้องมีตัวรุกเสริมเข้ามาเดี๋ยวจะมาอธิบายกันครับว่า หัวข้อในวันนี้ที่ผมจะมาพูดถึงเรื่องของการที่ลิเวอร์พูลอาจจะต้องปล่อย นักเตะอย่างน้อยอีก 6 รายมันมีเรื่องของอะไรบ้างนะครับเมื่อพิจารณาจากขนาดทีมในชุดใหญ่ปัจจุบันนะครับณตอนนี้นะครับรวมเอกิติเก้ไปนะอันนี้ผมจะรวมเอกิติเก้เข้าไปแล้วนะครับลิเวอร์พูลจะมีผู้เล่นที่อายุเกิน 21 ปีในทีมชุดใหญ่ถึง 31 คนโดย 19 คนเป็นผู้เล่นต่างชาติครับตามกฎของพรีเมียร์ลีกนะครับนักเตะ จะลงทะเบียนได้เนี่ยแต่ละทีมแต่ละสโมสรลงชื่อได้ 25 คนนะครับ ต่างชาติไม่เกิน 17 คน นั่นหมายความว่าถ้าหากลิเวอร์พูลไม่มีการเปลี่ยนแปลงในทีมปัจจุบันนะครับ เอาแบบเนี่ยเอกิติเก้เข้ามาแล้วไม่ปล่อยใครเนี่ย ลิเวอร์พูลจะมีผู้เล่น ที่มันเกินโควต้าเกินที่ทางพรีเมียร์ลีกกำหนดนะครับ ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องตัดชื่อผู้เล่นอย่างน้อย 6 คนครับ และในจำนวนนั้นน่ะจะเป็นนักเตะต่างชาติอย่างน้อย 2 ราย ตามกฎของพรีเมียร์ลีกครับอย่างที่เรียนไปก็คือ 25 แล้วก็ 17 บวก 8 นะครับ ทีนี้ในยูฟ่าครับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่ลิเวอร์พูลเนี่ยลงเล่น กฎการลงทะเบียนของยูฟ่า จะต้องมีแบ่งเป็น list A list B นะครับ list A คือรายชื่อหลัก ส่วน list B ก็คือผู้เล่นที่ไม่ต้องลงทะเบียนใน list A list A ครับคือรายชื่อผู้เล่นหลักของสโมสรเพื่อลงทะเบียนสำหรับการแข่งขันในฤดูกาลนั้นๆนะครับ ซึ่งจำนวนสูงสุดที่แต่ละสโมสรจะลงทะเบียนใน list A เนี่ยต้องไม่เกิน 25 คน และใน 25 คนนี้นะครับจะต้องมีผู้เล่นที่เข้าข่ายเป็น home grown player หรือว่า home grown นั่นแหละเอาง่ายๆ อย่างน้อย 8 คนนะครับ home grown เนี่ยถ้าจะอธิบายนะครับหลายท่านอาจจะยังไม่เข้าใจ เดี๋ยวผมจะอธิบายก็คือ หมายถึงนักเตะครับที่ไม่ว่าจะเป็นสัญชาติใดก็ตามครับอายุเท่าไหร่ก็ตาม ได้ลงทะเบียนกับสโมสรใด ก็ได้ที่ขึ้นทะเบียนกับฟุตบอลอังกฤษ FA ครับหรือเวลส์นะครับเป็นระยะเวลา 3 ฤดูกาลเต็ม หรือ 36 เดือนก่อนวันเกิดอายุ 21 ปี ในทีมของลิเวอร์พูลมีหลายคนครับที่เข้าข่ายในนักเตะ homegrown ส่วนของยูฟ่านะครับในการลงทะเบียน homegrown นะครับต้องมีอย่างน้อย 4 คนที่เป็น club trained players ก็คือ 8 คนนะครับของยูฟ่าเนี่ยที่เป็น homegrown เนี่ยต้องมีครึ่งหนึ่งอ่ะ4คนเป็น club trained player club trained player คืออะไรก็คือผู้เล่นที่ได้รับการฝึกฝนจากสโมสรนั้นๆเป็นเวลา 3 ฤดูกาลระหว่างอายุ 15 ปีถึง 21 ปีนะครับซึ่งนักเตะที่เข้าข่าย club trained player ของลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะมีได้แก่โจโกเมส เคอร์ติสโจนส์ฮาวิเอเลียตนะครับตอนแรกฮาวิเอเลียตอยู่ใน list B นะครับแต่ตอนนี้อายุเกินแล้วนะครับจึงต้อง ลงทะเบียนใน list A แล้วก็เป็น homegrown แล้วก็ club trained คอนเนอร์แบรดลีย์ครับคนนี้เคยเป็น list B เหมือนกับทางฮาวิเอเลียตนะครับแต่ตอนนี้อายุเกินแล้วเขาทำให้ลิเวอร์พูลต้องลงทะเบียนคอนเนอร์แบรดลีย์ใน list A แล้วก็ในฐานะ homegrown แล้วก็ club trained คำถามต่อมา homegrown กับ club trained player ต่างกันอย่างไรครับ homegrown เนี่ยก็คือมันจะนิยามกว้างกว่าเลยครับก็เป็นนักเตะชาติไหนก็ได้ครับได้รับการ train ภายในเนี่ยอังกฤษหรือว่าเวลส์นะครับแต่ทีเนี้ยไอ้ club trained player ก็คือนักเตะที่สโมสรนั้นๆน่ะฝึกเองเท่ากับว่าลิฟเป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยฝึกขึ้นมาเองนะครับคุณสมบัติก็คล้ายๆกับ homegrown ทุกประการครับในเรื่องของสัญชาติไหนก็ได้แล้วก็ระยะเวลาการฝึกในสโมสร 3 ปี แต่ทีเนี้ย ไอ้ club trained เนี่ยก็คือต้องได้รับการฝึกฝนหรือเป็นเด็กฝึกหัดที่ขึ้นมาจากสโมสรลิเวอร์พูลอันนี้ยกตัวอย่างนะซึ่งจะสรุปความสัมพันธ์นะครับก็คือ club trained player เนี่ยทุกคนเป็น homegrown แน่นอนอยู่แล้วแต่ homegrown player เนี่ยไม่ได้จำเป็นต้องเป็นอยู่ในเข้าข่าย club trained player ทุกคนเสมอไปนะครับเพราะว่าบางคนเนี่ยอาจได้รับการฝึกฝนจากสโมสรอื่นในประเทศเดียวกันนะครับซึ่งในกฎของยูฟ่านะครับอย่างที่ผมเรียนไปก็คือ Homegrown 8 คนแต่ 4 ใน 8 เนี่ยต้องเป็น club trained player หรือเป็นนักเตะที่ทางลิเวอร์พูลเนี่ย train ขึ้นมาครับแล้วก็ก้าวขึ้นมาอยู่ในทีมชุดใหญ่นะครับนักเตะที่ย้ายออกไปในช่วงซัมเมอร์เนี่ย 2025 นะครับที่เป็น club trained player แน่นอนชื่อแรกก็คือเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ 2 จะมีควีวิน เคเลเฮอร์ครับแล้วก็มีจาเรล คอนซ่ารวมถึงแนทฟิลิปด้วยนะครับส่วนนักเตะคนอื่นๆนะครับในตอนนี้ที่เป็น club trained ของลิเวอร์พูลก็จะมีสเตฟานไบเซติชครับมีบ๊อบบี้คลาร์กเบนโดกเจมส์แมคคอนเนลลุยส์คูมาสซึ่งในการเปลี่ยนแปลงของ List A เนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตามตลาดซื้อขายไม่ว่าจะเป็นตลาดหน้าหนาวอะไรเงี้ยก็สามารถลงทะเบียนได้ใหม่นะครับโดยสามารถถอนชื่อแล้วก็เพิ่มผู้เล่นใน List A ใหม่ได้ครับแต่ต้องปฏิบัติตามข้อกำหนดเรื่องจำนวนผู้เล่นแล้วก็โควต้า homegrown นะครับก็คือ 17+8 นั่นเองครับในพรีเมียร์ลีกไม่ต้องไป คิดอะไรมากก็คือ 17+8 แต่ถ้าในของยูฟ่าเนี่ย8 คนที่เป็น homegrown ต้องมี 4 คนที่เป็น club trained player นะครับส่วน List B ล่ะ List B คืออะไรมันก็คือเรื่องของนักเตะที่เสริมแล้วก็เป็นนักเตะดาวรุ่งนะครับเป็นผู้เล่นที่ลงทะเบียนใน List B นะครับจะต้องเกิดหลังวันที่ 1 มกราคมของปีที่กำหนดเท่ากับว่าในฤดูกาล 2025-2026 ผู้เล่นคนนั้นเนี่ยที่จะอยู่ List B ต้องเกิดหลัง 1 มกราคมปี 2024 นะครับ และผู้เล่นเองเนี่ยจะต้องอยู่กับสโมสรอย่างน้อยเป็นเวลา 2 ปีติดต่อกันหรือรวมแล้ว 3 ปีนะครับตั้งแต่มีอายุ 15 ปี ผู้เล่นใน List B เนี่ยสามารถลงทะเบียนได้ไม่จำกัดจำนวนนะครับซึ่งข้อดีของ List B เนี่ยก็คือช่วยให้สโมสรสามารถใช้งานดาวรุ่งที่เก่งๆที่ผ่านการแบบคัดเลือกแล้วว่าเฮ้ยคุณสามารถเล่นในทีมชุดใหญ่ได้นะก็สามารถเป็นตัว standby ได้ โดยที่ไม่ต้องอยู่ใน List A หรือใน 25 คนแรกนี่นะครับถามว่าทำไม List A ถึง List B ถึงมีความสำคัญครับก็ช่วยให้สโมสรแต่ละสโมสรเนี่ยสามารถวางแผนการบริหารจัดทีมได้อย่างมีประสิทธิภาพนะครับทั้งในแง่ของขนาดทีมแล้วก็ความสมดุลระหว่างนักเตะท้องถิ่นและก็นักเตะต่างชาติ กฎ homegrown แล้วก็ List B เนี่ยจะช่วยให้สโมสรลงทุนกับการพัฒนาเยาวชนและให้โอกาสนักเตะท้องถิ่นได้ลงสนามครับ ซึ่งสโมสรที่มีดาวรุ่งฝีเท้าดีแล้วก็อยู่ใน List B เนี่ยจะมีความได้เปรียบอย่างมากเลยครับเพราะสามารถใช้งานผู้เล่นเหล่านี้ได้โดยไม่ต้องเสียโควต้าใน List A ทำให้สามารถลงทะเบียนผู้เล่นต่างชาติที่มีประสบการณ์ได้อย่างเต็มที่ครับดังนั้นการที่ลิเวอร์พูลต้องจัดการเรื่องของ List A List B อย่างระมัดระวังแล้วเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญเลยครับในการวางแผนการเสริมทัพและ เรื่องของการปล่อยผู้เล่นออกไปด้วยเพื่อให้สามารถใช้งานนักเตะที่มีอยู่ได้อย่างมีเต็มประสิทธิภาพนะครับแล้วก็ปฏิบัติตามกฎของลีกแล้วก็ การแข่งขันในฟุตบอลยุโรปอันนี้ก็คือเรื่องที่ผมอธิบายไปนะครับใครที่ยังไม่เข้าใจนะครับสามารถพิมพ์คอมเมนต์เข้ามาได้เดี๋ยวผมจะพิมพ์อธิบายเป็น ลายลักษณ์อักษรแล้วก็เป็นไม่ใช่ลายลักษณ์อักษรนี้เป็นข้อความโอ้โหพูดทางการเลยเดี๋ยวมาตอบกันในคอมเมนต์นะครับว่าใครที่งงสามารถถามมาได้ ลิเวอร์พูลในตอนนี้ โอเคล่ะ มันมีผู้เล่นบางรายที่ไม่น่าอยู่ในแผนการนำทีมของอาร์เน่อ สล็อตแล้วนะครับ อย่างเช่นลิสวิลเลียมส์แล้วก็เจมส์บาลากิซี่ซึ่งไอ้2คนนี้ผมก็ตีเป็นอยู่ใน 31 คนของลิเวอร์พูลในทีมชุดใหญ่ นอกจากนี้ยังมีคาวินแรมซี่นะครับที่ไม่น่าจะ ถูกนับเป็นส่วนหนึ่งของทีมชุดใหญ่เช่นกัน โดยเฉพาะเมื่อเขาเนี่ยถูกโควต้าในนักเตะต่างชาติครับสำหรับแรมซี่เพราะว่าไม่ได้ train ในอังกฤษหรือว่าเวลส์เนี่ยครบเป็น 3 ปี เพราะว่าแรมซี่ถูกปล่อยไปให้สกอตแลนด์ยืมตัวไปใช้งาน แต่ทีเนี้ยสกอตแลนด์ไม่ได้ถูกนับเป็นในกฎของ homegrown นะครับเพราะว่าไม่ได้อยู่ในอังกฤษแล้วก็เวลส์นะครับ นอกจากนี้ยังมีผู้เล่นบางรายที่มีโอกาสจะย้ายออกไปหรือย้ายยืมตัวอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็จะมีฟาเบียนโรเซกครับมีโอเว่นเบคแบ็กซ้ายแล้วก็มีไทเลอร์มอร์ตันรวมถึงลูก้าสตีเฟนสันนะครับที่เราเห็นฟอร์มในเกมที่นัดเจอกับเปรสตัน ซึ่งถ้าหากตัดกลุ่มผู้เล่นที่เนี่ยผมกล่าวมาเนี่ยตั้งแต่ลิสวิลเลียมเจมส์บาลากิซี่โอเว่นเบคอะไรพวกนี้ไทเลอร์มอร์ตัน ลิเวอร์พูลจะเหลือทีม ชุดใหญ่เนี่ยตอนนี้24 คนนะครับ แต่ในจำนวนนั้นเนี่ยมีนักเตะต่างชาติถึง 18 คน อันนี้คือประเด็นครับที่จะมาพูดกัน ทำให้ลิเวอร์พูลตอนนี้ สามารถลงทะเบียนได้เพียงแค่ 23 คนเท่านั้นครับ เพราะติดโควต้าต่างชาติจำได้ไหมที่ผมบอก ต่างชาติมีได้สูงสุดคือ 17 นะครับ แต่ตอนนี้ จาก 24 คนเรามีผู้เล่นถึง 18 คนที่เป็นนักเตะต่างชาติ เท่ากับว่าเกินโควต้ามา 1 คนนะครับ นี่แหละครับคือสิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องระบายผู้เล่นออกไป นี่รวมในรายของอูโก้ เอกิติเก้แล้วนะครับ ผู้เล่นที่คาดว่าจะย้ายออกนะครับ ก็จะมีดาวินนูนเยสนะครับที่มีโอกาสย้ายสูงกว่าใครเพื่อนเลยครับ มีหลุยส์ซีอาร์สอีกคนนึงครับที่บาเยิร์นมิวนิกก็จ้องตาเป็นมันครับยื่นข้อเสนอให้กับลิเวอร์พูลแล้วแต่ลิเวอร์พูลก็ปฏิเสธกลับไป แบ็กซ้ายคนใดคนหนึ่งระหว่างคอสตาซิมิกาสหรือว่าแอนดี้โรเบอร์สันก็อาจถูกปล่อยตัวครับหลังจากที่ลิเวอร์พูลได้ทาง มิลอสเคอร์เคสเข้ามา อนาคตของเฟเดริโกเคียซ่าก็ยังไม่มีความชัดเจนนะครับอิบราฮิมาโกนาเต้เองก็มีข่าวลือเรื่องของอนาคตกับเรอัลมาดริดว่าลิเวอร์พูลจะปล่อยซัมเมอร์นี้ไหม ถ้าไม่ต่อสัญญาจะปล่อยเลย หรือว่าจะรอให้หมดสัญญาในปีหน้า อันนี้ก็คือคำถามที่แฟนบอลสงสัย ฮาวิเลียดครับก็เคยออกมายอมรับว่าอาจจะต้องย้ายทีมครับเพื่อโอกาสลงเล่นสม่ำเสมอมากขึ้น ซึ่งเอลเลียดเนี่ย ถ้าหากเขาย้ายออกนะครับเท่ากับว่าลิเวอร์พูล จะเสีย โควต้า homegrown อีก1คนนะครับ โควต้า homegrown ของลิเวอร์พูลในตอนนี้นะครับก็จะมี เฟรดดี้วูดแมนครับ1และโจโกเมส2ครับคอนเนอร์แบรดลีย์3ครับเจเรมี่ฟริมปง4ครับเคอร์ติสโจน5นะครับอันนี้ตัด เอลเลียตออกไปนะครับเหตุนี้เองครับทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยให้ความสนใจในตัวมาร์เกอีครับเพราะว่ามาร์เกอี ได้ homegrown ครับรวมถึงแอนโทนีกอร์ดอนครับ ก็เคยตกเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลและกอร์ดอนเองก็อยู่ในโควต้า homegrown ด้วยเช่นกัน ส่วนลิโอเอ็นกูโมฮานะครับปีกดาวรุ่งที่เราเห็นฟอร์มในเกมเจอกับเปรสตันนะครับ แม้จะถูกนับเป็นผู้เล่น U21 นะครับแล้วก็ไม่ต้องลงทะเบียนในพรีเมียร์ลีกแต่เอ็นกูโมฮาเนี่ยไม่ได้อยู่กับลิเวอร์พูลนานพอที่จะมีสิทธิ์ลงทะเบียนในการเล่นแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับอันนี้คือในทั่วยุโรป list B นะครับเอ็นกูโมฮาไม่ถูก จัดใน list B ทำให้ถ้าหากอาร์เน่อ สล็อตต้องการใช้งานดาวรุ่งรายนี้เนี่ยลิเวอร์พูลต้องกันโควต้าลงทะเบียนไว้เพิ่มเติมอีก1สล็อตนะครับสรุปแล้วนะครับการเข้ามาของอูโก้ เอกิติเก้นะครับทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยจำเป็นต้องปล่อยผู้เล่นอย่างน้อย6รายนะครับเพื่อให้สอดคล้องกับการลงทะเบียนครับซึ่งอย่างน้อย2ใน6รายที่ว่ามาเนี่ย ต้องเป็นนักเตะต่างชาติด้วยนะครับ และแนวโน้มในจำนวนนี้เนี่ยอาจสูงกว่านี้ครับหากมีการเสริมทัพเข้ามาใหม่อีก เกิดคว้าอเล็กซานเดอร์อีซักเข้ามาถูกนับเป็นนักเตะต่างชาติลิเวอร์พูลจากที่ต้องขาย2ผู้เล่นต่างชาติก็ต้องไปกลายเป็นว่าเพิ่มอีก1คนก็เป็น ปล่อยอีก3คนแล้วก็ต้องปล่อยผู้เล่นอีกเพิ่มอีกไปครับนี่แหละครับคือ สิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องทำต่อจากนี้ครับหลังจากคว้าตัวเอกิติเก้เข้ามาเลยครับ ปัจจุบันนะครับถ้าจะไล่เรียงรายชื่อผู้เล่นชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลตั้งแต่ ตำแหน่งผู้รักษาประตูไปกองหน้าเนี่ยเริ่มที่ตำแหน่งโกลก่อน ก็จะมีอาริสซงเบเกอร์นะครับจอร์จี้มาราชูลี่ครับ มีเฟเดริกบูทแมนแล้วก็มี มาโรเซก กองหลังโจโกเมสครับเฟอร์จิลฟันไดอิบราฮิมาโกนาเต้คอสตาซิมิการ์ดคาวินแลมซี่ครับแอนดี้โรเบอร์สันลิสวิลเลียมโอเวนเบคคอนเนอร์แบรดลีย์เจเรมี่ฟิมปงแล้วก็มิลอสเคอร์เคส กองกลางครับวาตารุเอนโดโดมินิกโซโบสไลอเล็กซิสแม็กลิสเตอร์เคอร์ติสโจนส์ครับ ฮาเวียร์เลียดไรอันกาเฟนแบกไทเลอร์มอร์ตัน เจมส์บาลาคิซี่ สตีเฟนสันลูก้านะครับลูก้าสตีเฟนสันรวมถึงฟอเรนเวียสกองหน้าลุยส์ซีอาร์สดาวินนูนเยสโมซาร่า เฟเดริโกเคียซ่าคูริคาโปแล้วก็ เนี่ยนะครับล่าสุดก็คือ เอกิดิเก้นะครับ ทีนี้นักเตะ อายุ 21 ปีที่ไม่เกินเนี่ยก็จะมีรายชื่ออย่างเพกซี่ครับ มี ลุคชัมเบอร์คอลัมสแกนลอนครับไอแซคมาบายา อามารานันโลสเตฟานเบเซติชเจมส์แมคคอนเนลเคียแรนมอริสันทอมมี่พิลลิงนะครับเทรนไอโอนี่เคทกอร์ดอนเบนโดกเทรนต์ โคเน่โดเฮตี้ลุยส์คูมาสเซโอเอ็นกูโมฮาเจเดนแดนส์แล้วก็ราเนลยังอันนี้คือรายชื่อนักเตะ U21 ของลิเวอร์พูลนะครับก็ลองไปนึกภาพตามครับว่าเฮ้ยตอนนี้ลิเวอร์พูลเหลือใครบ้างนะครับในทีมชุดใหญ่แล้วก็ต้องบอกว่าตอนนี้ทีมชุดใหญ่ของลิเวอร์พูลมันล้นมาก31คนต้องมีการกระจายออก สรุปก็คือ6ราย ที่ต้องย้ายออกต้องปล่อยนะครับและ2ใน6ต้องเป็นผู้เล่นต่างชาติ ซึ่งถ้าบทสรุปเลยครับคาดนักว่านักเตะที่จะย้ายออกนะครับแบ่งตามเป็นสถานะเลยครับ6รายที่ผมว่ามาถ้าจะให้พูดถึงเนี่ยมีใครบ้าง1เลยก็คือดาวินนูนเยสนะครับนี่คือรายชื่อผู้เล่นชุดใหญ่ที่คาดว่าจะย้ายออกครับนูนเยสแน่นอนอย่างที่เราทราบคือรายงานเข้ามาแม้จะนาโปลีจะไม่สนใจแล้วแต่ทีมในซาอุดิอาระเบีย ก็ยังมีความ สนใจที่จะดึงนูนเยสไปครอบครอง 2 ลุยส์ซีอาร์สครับข่าวเชื่อมโยงกับไบเยิร์นมิวนิกครับแล้วก็ มีรายงานว่าบาเยิร์นมิวนิกเนี่ยจะกลับเข้ามายื่นข้อเสนอใหม่อีกรอบหนึ่งคอสตาซิมิกาสหรือแอนดี้โรเบอร์สันครับ1ใน2คนนี้ก็มีแววที่จะย้ายออกเช่นกันหลังมิลอสเคอร์เคสเข้ามานะครับ เฟเดริโกเคียซ่าอนาคตยังไม่แน่นอนครับและมีข่าวเชื่อมโยงกับการไปเล่นที่อิตาลีอิบราฮิมาโกนาเต้สัญญาเหลืออีกเพียง1ปีครับแล้วก็ตกเป็นเป้าหมายของเรอัลมาดริด อีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นผู้เล่นที่อาจจะย้ายออกไปนะครับเพื่อโอกาสลงสนามหรือว่า จะเรียกง่ายๆว่าเป็นนักเตะส่วนเกินก็ได้ครับก็คือฮาวิเลียตครับ ตัวเขาก็ยอมรับออกมาเลยครับว่าต้องการย้ายทีมเพื่อโอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่ ริสวิลเลียมส์มาอยู่ในแผนการนำทีมของอาร์เน่อ สล็อตครับ เจมส์บาลากิซี่ก็เช่นเดียวกับริสวิลเลียมครับคาวินแรมซี่เจอการบาดเจ็บมาตลอดครับไม่อยู่ในแผน 100% ครับ ฟาเบียนมาโลเซกประตูสำรองตอนนี้พื้นที่ว่างผู้รักษาประตูไม่มีแล้วนะครับโอเว่นเบค แข้งริมเส้นที่อาจจะย้ายออกไปแบบยืมตัวหรือว่าถาวรไทเลอร์มอร์ตันกองกลางดาวรุ่งนี่ก็อยากจะไปหาประสบการณ์กับทีมอื่นและต้องการลงเล่นอย่างต่อเนื่องนะครับก็อยู่ในเคสเดียวกับทางเอเลียตนี่แหละครับเป็นคู่หูกันเลยครับในนามทีมชาติอังกฤษชุดอายุไม่เกิน 21 ปีที่คว้าแชมป์ยุโรปมาได้นะครับ แล้วก็ลูก้าซีเฟนสันครับที่อาจจะย้ายออกไปแบบยืมตัวดันดียูไนเต็ดรู้กันก่อนยืมตัวไปใช้งานแล้วทำผลงานได้ดีด้วยได้เป็นดาวรุ่ง ประจำสโมสรดันดีนะครับนี่คือภาพรวมนะครับของ ทีมของลิเวอร์พูลในปัจจุบันเท่ากับว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลจำเป็นต้องหาทางปล่อยแล้วครับเพราะโควต้าเนี่ยเกินนะครับ การจะคว้านักเตะคนอื่นเข้ามาแน่นอนมันต้องมีการปล่อยไม่ใช่เรื่องของเงินทองนะด้วย ลิเวอร์พูลโอเค อาจจะต้องขายเพื่อดึงเงินกลับมาแต่ทีเนี้ยการขายการปล่อยไปเนี่ยก็เพื่อทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยสามารถลงทะเบียนได้ทั้งในพรีเมียร์ลีกแล้วก็ในเวทียูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับอย่างที่ ผมเรียนไปในเรื่องของกฎอะไรต่างๆแล้วก็หวังว่าพอจะทำให้ทุกคนได้คลี่คลายกันนะครับสำหรับในเรื่องนี้นะครับโอเคนี่คือเนื้อหาทั้งหมดในวันนี้นะครับก็จะมาเรื่องของเนี่ยการวิเคราะห์อะไรต่างๆนะครับว่าลิเวอร์พูลต้องทำอย่างไรต่อไปครับกับ ช่วงเวลาที่เหลือในตลาดก็ต้องมีการนั่นแหละปล่อยผู้เล่นไปบ้างนะครับ สิ่งที่ลิเวอร์พูลต้องการก็คือตอนนี้ก็คือกองหลังนะครับ กองหลังแล้วชื่อของมาเกอีถ้าเข้ามาแล้วแน่นอนเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่องของต่างชาติเลยได้นักเตะ homegrown ด้วยก็จะมาเข้า gap กับโควต้าในประเทศของลิเวอร์พูลนะครับส่วน ผู้เล่นต่างชาติที่จะเข้ามาแล้วเนี่ยถ้า ดึงเข้ามาเพิ่มอีกก็ทำให้นักเตะในทีมที่เป็นต่างชาติก็ต้องขายเพิ่มมาอีกนะครับจาก2ก็เป็น3จาก3ก็เป็น4อะไรประมาณนี้ครับเท่ากับ ว่าดูที่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะดึงใครเข้ามาเพิ่มอีกนะครับโอเคนี่คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ขอบคุณที่การติดตามนะครับ ก็รบกวนกดไลค์และกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับวันนี้ผม hossalonso ขอตัวลาไปก่อน เพื่อนๆคนไหนที่สงสัยอะไรเนี่ยก็สามารถพิมพ์ในคอมเมนต์ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเข้ามาตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับขอบคุณจริงครับวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ